สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดผลิตศาสตร์ความรักนะคะ <laughs> คลิปเมื่อกี้นะคะครูอลิซสอนแต่งหน้าไปแล้วโอเคไหม <laughs> วันนี้นะคะครูอลิซก็มาทำคลิปต่อเลยไหนๆก็แต่งหน้าแล้วโอเคปะอืม คราวนี้ใส่ฟิลเตอร์แรงมากค่ะ ก็จะหน้าจะวิงมาก <laughs> แต่ถ้าหน้าเรียวๆที่แต่งตามคลิปก็ลองไปดูเมื่อกี้เนาะอืมอ่ะพอดีครูอลิซใช้ของ Reno Oppo Reno เนาะก็เลยเขาจะมีแบบโหมดฟิลเตอร์ที่แบบหน้าเราจะแบบเพิ่มแสงขึ้นมาอีก <laughs> ขาวมากค่ะ <laughs> โอเคค่ะ อ่ะมาวันนี้ คอนเทนต์แบบน่ารักมากอ่ะ เออเขาบอกว่า หก โมเมนต์มหัศจรรย์ ที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณพบกับคู่แท้ของชีวิตค่ะ อืม คุณไปลองดูนะว่าคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ตอนเนี้ยเรากำลังมีโมเมนต์นี้หรือเปล่า ถ้าเรามี หก โมเมนต์นี้เนี่ยแสดงว่า เราพบคู่แท้ของชีวิตเราแล้วค่ะ อืม มา เขาบอกว่า เนี่ยเวลาที่เราเจอคู่แท้ของชีวิตอะบางทีพฤติกรรมเราจะเปลี่ยนไปค่ะ สิ่งที่เราไม่เคยรู้สึกว่าเคยทำหรืออยากทำแต่พอเรามาเจอคนนี้แล้วอยู่ดีเราก็อยากทำโดยอัตโนมัติ คือเหมือน เรา รู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราไปเองโดยที่ไม่ได้ฝืนใจด้วยนะคะ ต้องบอกว่าโดยที่ไม่ได้ฝืนใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอทำสิ่งนั้นแล้ว คู่รักเราชอบ คู่รักเรามีความสุข เราเลยอยากทำให้เขา อันนี้แหละคือเราพบคู่แท้ของชีวิตแล้ว คือเรื่องของการที่เราเจอคนที่ใช่เนี่ย ครูฤทธิ์เคยพูดไว้ในคลิปนานเราแล้วก็พูดอยู่บ่อยๆเนาะว่า คนที่ใช่ใจเราต้องสงบ มันจะไม่เหนื่อยเลยค่ะ คนที่ใช่เราจะไม่เหนื่อย เราจะไม่ต้องทำอะไรมากมาย เราจะเป็นตัวของตัวเอง เราจะทำให้เขาโดยที่อยากทำ แล้วเขาก็อยากทำให้เราด้วย เราจะต้องมีการ give and take เออ ถ้าเราให้ฝ่ายเดียวเนี่ย เราจะเหนื่อยแล้ว อันเนี้ยจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีของการเป็นคนที่ใช่สำหรับเราแล้วนะคะ อืม อ่า ข้อแรกเขาบอกว่า โมเมนต์มหัศจรรย์นั้นคือ <laughs> เริ่มมองเห็นโลกในมุมที่ต่างออกไป อืม เมื่อคุณพบคู่แท้คุณก็จะมองในมุมที่สดใสขึ้น มองสิ่งที่มีความสุข โลกที่เป็นบวกบวก มองโลกในแง่ดี ทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่ารักกับคนอื่นค่ะ คุณเข้าใจคนอื่นมากขึ้น คุณเมตตาคนอื่นมากขึ้น คุณให้อภัยคนอื่นมากขึ้น คุณเป็นมิตรกับคนอื่นมากขึ้น เพราะว่าใจคุณมีความสุขไง พอใจคุณมีความสุขอะเพราะว่าเรามีคู่ที่ดีอยู่ข้างๆใช่ไหมคะ เราจะรู้สึกว่า โอ๊ย ปัญหาวันนี้มันไม่ได้อะไรใหญ่โตมากมาย ยิ้มได้ทุกวัน เดี๋ยวเรามีคู่รักที่ดีอยู่ข้างๆ เดี๋ยวเราก็แก้ไขปัญหาได้ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย เออ เรา มีพลัง แล้วก็มองโลกในแง่ดีขึ้นค่ะ รู้จักแบ่งปันให้คนอื่น แล้วก็ทุกคน แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนด้วย นี่แหละ คือการที่มันเริ่มเป็นสัญญาณและเริ่มมีโมเมนต์ว่า เฮ้ย ทำไมตัวเรา เริ่มมีมุมมองที่เปลี่ยนไป โอเค <laughs> อาจจะต่างออกไปจากเดิมที่เคยเป็นเนาะ อืม อ่ะ ข้อสองคือเขาบอกว่า ยิ้มเมื่ออยู่คนเดียว <laughs> เมื่อคุณพบกับคู่รักที่เป็นคู่แท้นะคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลย แม้ว่าจะไม่ได้อยู่กับเขาก็ตามค่ะ บางทีเขาส่งข้อความมา หรือว่านึกถึงเขาอยู่ดีๆแล้วก็ยิ้มขึ้นมา ได้ นี่แหละ <laughs> บางทีได้รับข้อความก็นั่งอมยิ้มอยู่คนเดียว อ่า เราเป็นโมเมนต์ที่มีความสุขโดยที่แบบเราไม่รู้ตัว เออ แล้ว บางเพื่อนก็อาจจะสังเกตได้ <laughs> อ่า ข้อสามก็คือว่าแก้ปัญหาได้ดีขึ้นค่ะ เมื่อคุณเจอใครสักคนที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิต คุณจะรู้สึกมั่นใจและเข้มแข็งยิ่งขึ้น ซึ่งความเข้มแข็งนี้เองที่จะทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาได้ดี ส่วนคู่แท้ของคุณก็จะอยู่เคียงข้างเพื่อช่วยคุณตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาด้านต่างๆ ด้านการเงิน ด้านเพื่อน ด้านที่ทำงาน เขาก็จะมีมุมมองที่จะ เออ คิดแบบนี้สิ อ่า ปัญหาของเราก็จะเริ่มดีขึ้น คลี่คลายลงไปนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าคุณสองคนจะหมั่นช่วยกันหาวิธีแก้ไขปัญหาและตัดสินใจร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ อืม ข้อสี่ก็คือ ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปนะ อย่างมากเลย หลังจากที่ เจอกับคู่แท้ <laughs> คุณจะสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับงานอดิเรก และความสนใจของอีกฝ่าย ดังนั้นคุณจะพยายามลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยลองทำมาก่อน เช่น การที่ อ่า แฟนอาจจะมาฝึกโยคะคุณ <laughs> เขาไม่เคยทำมาก่อน หรือคุณอาจจะนั่งดูบอลสี่ชั่วโมงโดยที่ เออ เออ บอลมันก็สนุกดีนะ อะไรแบบนี้ค่ะ <laughs> นี่แหละ เป็นเพราะว่าคุณได้อยู่ใกล้ชิดกับคู่รักไง คุณก็เลยลองทำอะไรใหม่ๆ อือหือ แบบเหมือนเข้าไปอยู่ในโลกของเขาอะ เออ โลกเขาทำอะไร อะ ไหนลองไปดูซิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อห้านะคะ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนที่คุณรัก เป็นไปในทางที่ดีขึ้น อืม ด้วยคุณค่าแห่งแรงรัก และการสนับสนุน ซึ่งคุณมอบให้อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นแรงผลักดัน ให้คุณอยากเป็นคนที่ดีที่สุด ที่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คุณจะเริ่มให้คุณค่ากับความสัมพันธ์อื่นๆที่อยู่ในชีวิตของคุณมากขึ้นด้วยค่ะ เมื่อคุณใช้เวลากับคนที่คุณรัก คุณจะให้ความสำคัญกับพวกเขามากกว่าแต่ก่อน ยกตัวอย่างเช่น คุณมักจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเขาค่ะว่าวันนี้เป็นไงบ้าง เพื่อให้คุณเนี่ยมั่นใจว่าเขาอะยังโอเคนะ เขามีความสุขนะ เขาไม่ได้แบบเงียบไปแล้วเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า นี่แหละค่ะ พอเราถามไถ่เขา เพราะเราเป็นห่วง เราอยากให้เขาแบบมีความสุข ความสัมพันธ์ของคุณและเขาก็คือจะดึงกันไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ยกระดับกันขึ้นมานะคะ คุณรู้ดีว่าความสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนนั้นน่าทึ่งแค่ไหน นี่ดังนั้นคุณจึงต้องสนับสนุนและเป็นแรงใจให้แก่คนรักของคุณด้วย ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าใครเป็นคนที่ใช่นะ แล้วเขาก็ยังอยู่กับคุณไม่ไปไหนเนี่ย ให้แรงใจเขาเยอะๆค่ะ ให้กำลังใจเขาเยอะๆ เขาจะมีพลังแล้วรู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละ คือคนที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น ในทุกๆวัน แล้วก็อยากดีขึ้น <laughs> เนี่ย เอ่อ หกข้อเนี้ย เมื่อกี้ห้าข้อละ หกข้อเนี้ย ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งนี้คือการเป็นคนที่ใช่ เป็นคู่แท้ของชีวิต คุณก็แค่ทำประมาณหกข้อนี้ ให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่ โอเคปะ ก็คืออยู่ด้วยกันเป็นพลังให้กันค่ะ เป็นพลังบวกด้วย ไม่ใช่พลังลบนะ คีย์มันคืออยู่แค่นั้นจริงๆค่ะ อยู่ด้วยกันให้พลังบวกกัน แล้วต่างคนต่างจะมองโลกในแง่ดี แล้วก็ฉุดดึงขึ้นไป ให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในเลเวลที่สูง ยกระดับตัวเองให้อยู่ในเลเวลที่ดีขึ้นค่ะ ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยที่รู้สึกว่า เอ้ย เราเนี่ยทำไมคบกับคนนี้แล้ว อยากทำนู่นอยากทำนี่ อยากพัฒนาตัวเอง อยากเป็นคนที่ดีขึ้น ถ้าเขารู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ย เขาจะรู้สึกว่าอันเนี้ยคือคนที่เขาอยากจะอยู่ด้วยไปตลอด เป็นที่ปรึกษาชีวิตก็ได้ เป็นคู่แท้ก็ได้ เป็นคู่ที่อยู่เคียงข้างเขาก็ได้ เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วค่ะ อืม และข้อสุดท้ายนะคะ ก่อนจบก็คือ คุณยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคู่แท้ของคุณ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดค่ะ เพราะว่าคนเราไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยใครได้เลย ยากมาก บางคนถามครูดิษอยากจะให้ผู้ชายเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เราต้องเลือกให้ดีแต่แรก เป็นคนที่เราเรายอมรับข้อเสียเขาได้ แล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเขาเลยค่ะ เขาจะเปลี่ยนก็ตัวของเขาเอง ถ้าเขายอมเปลี่ยนแสดงว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้ว <laughs> คุณรักเขามาก จนยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อพิสูจน์ให้อีกฝ่ายเห็น อันนี้คือสมมติเราทะเลาะกัน มีปัญหากัน ผู้ชายบอกแล้วว่า เออฉันอยากให้เธอไปออกกำลังกายบ้าง อ่ะ เรารู้แล้ว แต่ถ้าเรารักคนรักและอยากให้เขาเนี่ยมีความสุขที่อยู่กับเรา เราก็ไปออกกำลังกาย นี่แหละคือการพิสูจน์ให้เห็นว่าเรายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ เพื่อให้เขารู้สึกดีที่อยู่กับเราค่ะ คุณซื้อขนมหรือเครื่องดื่มของโปรดของเขา ชอบทำอาหารให้ทาน เพราะว่าคุณมีความสุขจากการที่ได้เห็นเขาเนี่ยรับประทานอาหารอร่อย ถ้าผู้ชายพาไปกินขนม พาไปกินนู่นกินนี่ ผู้หญิงจะมีความสุขมาก <laughs> เพราะผู้หญิงชอบกิน <laughs> แต่ผู้ชายก็ชอบกินค่ะ เออ แต่เราก็พากันไปกินเนี่ยแหละ คู่รักบางคู่เขาเลย enjoy eating กันมากไง เพราะว่าเขารู้สึกว่าการไปกินก็คือความสุข แล้วเราทำให้แฟนมีความสุข ด้วยการชวนกันไปกิน หรือว่าเราทำกับข้าวให้เขา เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย เราอุตส่าห์ทำนู่นทำนี่ให้ เพราะรู้ว่าเขาชอบไง อ่ะ นี่คือการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเล็กๆน้อยๆ เพื่อความสุขของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่สะดวกสำหรับคนอื่น แต่นี่คือความสุขของคุณ นั่นเป็นเพราะว่าคุณมีความสุขที่ได้เห็นคู่รักของคุณมีความสุขนั่นเอง อ่า จบแล้วค่ะ <laughs> เป็นคอนเทนต์ที่ดีไหมน่ารักเนาะเออหกโมเมนต์นี้คุณลองไปเช็คดูนะว่าคุณมีโมเมนต์มหัศจรรย์นี้หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยแสดงว่าคู่ที่คุณอยู่ด้วยเนี่ย เป็นสัญญาณที่ดีแล้วค่ะ ที่เขาคือคนที่ใช่ของคุณ แล้วก็เป็นคู่แท้ในชีวิตของคุณค่ะ <laughs> วันนี้ครูริต้องไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ แต่งหน้า สไตล์ครูริไปดูในคลิปได้เดี๋ยวอ่ะครูริจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ
เคล็ดลับกันแดดผิว glow ฉ่ำแบบเกาหลี กันแดดเนื้อบางเบา หน้าฉ่ำ glow แบบเกาหลี กันแดดกัน ยู วี ไม่มีเหนอะไม่มีเยิ้ม คุมมัน แปด ชั่วโมง ซีรั่มกันแดด Water Base Miracle ยู วี Serum จากลิเซร่า เคล็ดลับหน้าใสหน้าเด็ก เคล็ดลับความอ่อนเยาว์ของครูอลิซ ครีมบำรุงผิวหน้าของผู้หญิงอายุ สี่สิบ ให้ดูเหมือน สามสิบ คอลลาเจนหน้าใสผสมไข่มุก ผิวฉ่ำวาว หน้าใสเหมือนผิวเด็ก คอลลาเจน Pearl Glowing Bright Cream จากลิเซล่า